สีเขียว อันนี้สีเขียว
เชือกกัก
เออ สีเขียว
อาอู
อันนี้สีอะไรลูก
สีดำ
ไม่ใช่ สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เออแล้วเป็ดกับกาบสีอะไรลูก
น้ำเด็กกะกับ
สีอะไรคะ
น้ำเด็กกะกับ
สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง
เหลือง
อืม น้องๆใส่เสื้อสีอะไร น้องๆใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียว
สีส้ม
สีดำ
แล้วยาดาใส่เสื้อสีอะไรคะ
สีเขียว
สีชมพู
สีดำ
อืม หนูใส่กางเกงสีอะไร
สี
สี
ม่วง
สีม่วงเหรอ <laughs> สีม่วงก็ได้ สีชมพู
สีชมพู
เออ
อันนี้
<laughs> ไหน ไหน
อันนี้สีชมพู
ไม่ใช่ อันนั้นกระจก
อันนี้กระจก
อืม รองเท้าหนูสีอะไร
ม่วง
สีชมพู
สีชมพู
<laughs>
กะกะปะกะ
ใส่รองเท้าถูกๆลูก เอารองเท้าไปเก็บไว้ข้างนอกไหม
ไป
ไม่หรอ บ้านสกปรกนะ ว่าไง อ่ะหมวยไหน กับกับไหน
อันนี้สีม่วง
ไหน อันนั้นสีฟ้า
อันนี้สีฟ้า
อืมสีฟ้า
อันนี้มันตกเด้
สีน้ำเงิน โอ้ปอเจ็บ
สีน้ำเงิน
เออ ผมเอาทิ้ง ผมเอาทิ้ง เออ เดี๋ยวแม่กวาดบ้านก่อน
กะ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 
เอาเอาหมวยอ่านหนังสือแล้วเหรอ พี่หมวยอ่านหนังสือแล้วเหรอ
แม่อันนี้สีเขียว
ไหนอ่านให้แม่แม่ฟังหน่อย ไหนสีเขียว
แม่อันนี้สีเขียว
เออ ถูกต้อง เก่งเก่ง
สีแดง
น้องยาดาเก่งเก่งแล้ว
กะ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 
อ่านกับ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 อ่านว่าไง ไหนแม่แม่ดูก่อน แม่แม่ดูก่อน แม่แม่ดูหน่อย เอาแปรงฟันไปเก็บก่อน เร็วๆ แม่แม่ แม่แม่ยังไม่แปรง หนูเพิ่งกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวแม่แม่ทำนี้เสร็จแล้วแม่แม่พาหนูไปแปรงฟันปะ ยาสีฟันไปไหน
อย่าติดพังนั่นนะ
ไม่ใช่ นั้นแปรงฟัน ยาสี ยาสีฟันอะ ไม่เอางั้นลูก กระปก
ติดพังนั่นนะแม่
ไม่ใช่ อันนั้นถ้วยกินข้าว
จะกินข้าว
เออ เร็วๆ
อืม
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 พี่หมวย พี่หมวย พี่หมวยมาอ่านหนังสือให้แม่แม่ฟังก่อน หมวยไม่ไปลูก คนเก่ง อาหมวย อาหมวย ยาดา ไม่ทำแบบนั้นลูก
จะเป็นทาง
จะแปรงฟันเหรอ อ๋อ จะแปรงฟันก็ เอาแปรงฟันไปเก็บก่อนแล้วแล้ว แล้วเหมือนแม่พาหนูไปแปรงฟัน เดี๋ยวแม่ไปหายาสีฟันก่อน มาเด็กดีมา น้องๆ ไม่ไป
น้องมาไป
อ่า อ่ามามา
แม่แม่ก็จีจีตัง
อะไรนะยาสีฟันเหรอ
อืม
หนูเอาไว้ไหนอ่ะเดี๋ยวแม่แม่ไปหาก่อน
อาตมา
แล้วหนูใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านอ่ะบ้านเปื้อนหมดเลยอ่ะ ฮะ
แม่แม่แม่เออเต้า แม่เออเต้า
ก็ได้ เอ๊ะ เข้าก่อนเก็บก่อน หนูนิสัยแบบเนี้ย เร็วๆ